كده كده كده.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปส่งเจสสิก้าไปโรงเรียนพี่น้อง
My God, this guy is.
ตื่นเช้าขึ้นมากะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่อิหยังล่ะมื้อที่4บ่มื้อที่3มื้อที่4พี่น้องคือมื้อที่4มื้อแรกนี่ล่ะก็
And to welcome you to World of Quid, I'd like to present you with this
อิหยังไปใหญ่
scented candle.
คนละจอกับลูกหาหม่องคุยพี่น้องมีแต่หม่องเสียงดังๆหม่องหนึงก็เป็นหม่องลูกหม่องหนึงก็เป็นหม่องพ่อโลดมีแต่คนเสียงดังๆหาหม่องคุยแล้วก็หม่องมืดหม่องไอ้แสงดีๆเนาะบางหม่องก็แสงมันหลายโพดมันก็บ่แจ้งเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ข้อยไปฉีดวัคซีนมากับตั้งแต่วันจันทร์ที่10เนาะมื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่ล่ะวันที่13บ่เออวันที่13ก็สิ3มื้อเนาะวันที่10 11 12 13ประมาณ3มื้อนี่ล่ะพี่น้องอาการข้างเคียงมีบ่ข้อยเขาไปฉีดของแอสตราเซเนกาเด้อพี่น้อง <coughs> แอสตราเซเนกานี่ก็ดีอยู่เด้อล่ะพี่น้องเป็นของอังกฤษบ่เขาว่ามื้อแรกกะตึงๆซื่อๆพี่น้องตึงๆแขนถามว่าเจ็บมันก็บ่เจ็บนะพี่น้องมันก็บ่ได้เจ็บเอาอันนั้นอย่างเลยโฟลเดอร์ไม่เอาบ่ลูก
No.
ปิดประตูปิดประตู How many minutes you early today?
A lot early, actually. I bet the bus will come late again.
อ้าว เหรอมันมา take photo หน่อยจริงเหรอไม่ได้ late เหรอรู้สึกว่าเหมือนมันจะ late
There's only one past.
อ๋อเหรอมันก็ early ไม่ใช่เหรอ
Yeah.
เออมันก็ early อยู่มาทำวิดีโอก่อนถ่ายตรงนี้ด้วยมันแจ้งไม่ค่อยมีthumbnail ทำเลยนะเนี่ยปกติแล้วมันมา seven past
Mm.
seven past ปวดหัวแต่ว่ามื้อนี้ข่อยมีความปวดหัวนิดนึงเนาะวันนี้ไม่มี PE เลยลูก
<clears throat> No.
ทำไมไม่ซัดแย่งหาที่ซัดยังไม่มีใครมาเลยนี่ลูก
Yeah, they're not there yet.
พูดไทยให้ฟังหน่อยพูดสวัสดีค่ะ
<clears throat> สวัสดีค่ะ
วันนี้จะไปโรงเรียนค่ะ
วันนี้จะไปโรงเรียนค่ะ
ท่านผู้ชมบอกว่าทำไมเจสสิก้าไม่พูดไทย Why you not speak Thai?
Because I don't know how to.
ลงอ่ะนะพี่น้องของกินว่ากินก็เน่าของเก่าไม่เล่าก็ลืมเขาว่าเนาะเพราะว่าโดนหลายมันก็ลืมเนาะลางเทื่ออันบ่เว้าหลายคนก็ขี้คร้านสอนพี่น้อง <laughs> ว่าตัวนี้สวยจัง วันนี้ทำขนมไทยกินไหม
Yes, what?
อะไรนะที่เป็นกลมๆอ่ะ ลืมแล้วมั้งไม่ได้กิน นาน
Which one?
ที่เป็นกลมๆน่ะ
Mm.
3 minute past ใช่ไหม
Yeah, it's my three past the wrong.
อยากไปเมืองไทยไหม You wanna go Thailand?
Yes.
แมทธิวบอกว่าอย่าไปฟาร์ม ไปตกปลา ไปสร้างบ้านให้หมา
We have good food there.
<laughs> แมทธิวอยากไปสร้างบ้านให้หมาอยาก build the dog house แมทธิวบอก
Yeah. Mm-hmm.
บ่ได้ไปง่ายหรอกพี่น้องบ่มีเงินบ่มีเงินบ่มีทองสิได้ไป ใช่ไหมกะ
Mm-hmm.
ตอนนี้เขามีทุเรียนด้วยนะ
Wait, what's that again?
They have ทุเรียนอยู่เนาะ
Oh, do you, yeah.
Yeah. เขากำลังกินทุเรียนกันตอนนี้
Yummy. Yeah.
<coughs> เมื่อดอกไม้สวยจังเลยกะดูดอกไม้โอ้ยหอมหอมหอมนะกะ
Mm-hmm.
หอมดี
Yeah, I can smell. I had to help Dad yesterday.
เออ เด cut ตรงไหน Daddy จะ
<clears throat>
cut the road morning
Was it yesterday? Today. He cut it here and then I had to sweep it up.
ตรงนี้เหรอ
Yeah.
<laughs> Daddy ก็ไป cut ตัว พอเพิ่นมาตัดอันหัวสว่างเมื่อไหร่
That's not even his job. It was it yesterday or the day before?
อ้าวเหรอ แล้วแม่ไปไหนทำไมแม่ไม่ได้มา
When was it? I don't remember.
นี่ไงรอยตัดยังมีเลย
Yeah.
แต่ที่บอกว่าที่ตัดตรงนี้เพราะว่าเวลาเราเดินอ่ะ มันเกะกะแต่ที่บอก
Oh, it was on
เสาร์เหรอ
not yesterday, but the day before.
อ๋อเหรอ แล้วแม่ไม่อยู่ใช่ไหม
Because I came back with Dad from the shop and
อ๋อ
then he asked me to
วันนั้นน่ะเหรอวันมันมืดอ่ะ วันที่ไปช็อปเมื่อวานนี่ลูก
Was it? No, it wasn't.
เออ เมื่อวานนี่ไงเอาของขวัญไปให้เพื่อน
No, the day before when I got it. Yesterday I
อ๋อ yeah เมื่อก่อนพอมันส่วนลูกเพิ่นมาตัดหัวคนอื่น หัวคนอื่นในพี่น้องแบบเราเห็นความสะอาดอันไม่เห็นความสะอาดอยู่นี่ มันหกอ่ะนะไปได้แล้วไป เดี๋ยวรถมา ห
Oh,
รือมันยังไม่มา เมื่อคืนนอนกี่โมง
not that late.
You sure?
Yeah.
ยังเสาอยู่พี่น้องรถหมู่เขายังมาอยู่ปกติเขามาจะมา7 นาทีอุ้ยเจสสิก้าทำไมสูงจังเลยลูก
Because I am.
แมทธิวก็สูงนะ
Yeah, I know.
บอกท่านผู้ชมหน่อย
Nearly as tall as me now.
วันนี้ก้าไปโรงเรียนก่อนนะคะ
วันนี้ก้าวไปโรงเรียนนะคะ
แต่ตอนเย็นจะมาทำคลิปให้ดูค่ะ ตอนเย็น
ตอนเย็น
จะมาทำคลิปให้ดูค่ะ
มาทำคลิปให้ดูค่ะ
รู้ไหมว่าแปลอะไร
I'm gonna do a video tonight.
นะฟังหูแล้ว แต่ว่าบอกว่าเป็นพี่บ่าเขาพูดได้ แทนที่จะพูดได้
Mm, maybe.
แม่บอกจะเรียนไทยทำไมไม่เรียนไทย You say you wanna learn Thai.
Well, you haven't taught me.
ก็ไม่มีเวลา <laughs> No have time. อาทิตย์นี้ก็ฝนตกอีกนะกะ ถ้าเจสสิก้าไปขายของอีกขายดีแน่แน่เลยแม่มีแต่อาดิดาสของแมทธิว
Yeah. Well, I thought I'd try and sell it online if I've got any more stuff to sell. Don't sell it yet.
เออมันอาดิดาสอะไรนะของฟุตบอลน่ะนะ ที่
Or did you buy it or are you selling it?
ของแมทธิวอ่ะแม่ซื้อมาแล้วมันเล็กแมทธิวไม่ใส่
Okay, well, I can sell it.
You can sell now
I just need Dad to set it up for me.
ฮะ
I just need Dad to set up the account for me and then I can sell it.
แล้วเมื่อไหร่จะให้ daddy ทำวัน นี้ไหม
I'll just do it tonight then, yeah.
เออจะได้รีบขาย
Okay.
จะได้อยากรู้ว่ามันจะขายได้ไหม
You can, I'll show you all the people selling stuff if you want.
แล้วต้องเสียค่าอะไรไหมแล้วใครจะเป็นคนไปส่ง daddy เหรอ daddy
Yeah.
<laughs>
No, I can do it, that doesn't matter.
แล้วไปซื้ออะไรมาเมื่อวานเนี่ยถ้าเก็ตสิ
Hmm?
ไปซื้ออะไรมา eBay เมื่อเช้ามาเมื่อวานเนี่ย
Oh, a pair of jeans.
จีนตัวไหนชี้ได้มาเหรอ
The one I was wearing
ตัวไหนวะ
yesterday.
แม่ไม่ได้ดู
Okay. Well, I was
Yesterday ตรงไหนแม่ไม่เห็นมี
okay, well, I was wearing jeans yesterday. No, man.
ใส่แล้วนอนน่ะเหรอ
No, around the house.
อ๋อเหรอ
Yeah.
หรือกระโปรง skirt
Hmm?
จีนตรงไหนวะสีอะไร
Like a sand color.
Sand กันเหรออ๋อเหรอ
Mm.
ไม่รู้เลยว่าใส่ตัวไหน
Okay.
ทำไม 100 มันก็ยังไม่มานะเนี่ย
Yeah, well, they're both late.
อ้าวเหรอ
Yeah.
แปลกจังหรือว่ามัน road work ลูกสงสัย road work แน่ๆเลยไม่รู้อยู่ตรงไหน
Yeah, maybe.
เมื่อวานนี้ก็มาตั้ง 8:30
Yeah, I was late.
เออมา late มากเมื่อเช้าเมื่อวานบรรยากาศนี่มันเสาร์โอ้วันนี้อากาศดีแล้วเนี่ยอากาศดีมากเมื่อวานนี้มันมาแม่ไม่กลัวหรอกวันถ้าก้าไม่ทันรถ daddy อยู่
Yeah.
<laughs> วันไหน daddy ไม่อยู่แม่กลัวกลัว
Yeah.
ไม่รู้จะไปยังไงขับรถก็ไม่เป็นไปได้รับเพื่อนมาละ
Okay then.
แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นไงคะ
She comes in later.
อ้าวเหรอ
Yeah.
วันนี้เป็นที่ขับบอกว่าคนละ
She'll be out in a second, probably.
ฮะ ฮะ
She always comes out late.
อ๋อแล้วจะไปทันรถเหรอ
Yeah, 'cause it's not here yet.
What time is it now then?
Five past.
5เหรอ
Yeah.
ใช่ไหม
Eight past.
เออสายแล้วเนี่ยไปได้แล้วเดี๋ยวมันต้องวิ่งหัวตั้ง
Okay.
ไปโรงเรียนก่อนค่ะ
ไปโรงเรียนก่อนค่ะ
ไอ้ไหนจะกึบจะกึบจะกึบไปสวัสดีค่ะหน่อยสิ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง ไปเตรียมตัวให้คนหน่อยกันบัด คนหน่อยนี่เว้าบ่ได้เลยพี่น้องโอ้ยบรรยากาศ ไปซักผ้าเด้มื้อนี้ เมื่อวานนี้ซักผ้าก็แล่นเก็บผ้าอยู่ <laughs> ทั้งซักทั้งแล่น โอ้ยว่าสิเว้าเรื่องวัคซีนให้ฟังเนาะข้อยฉีดวัคซีนอีหยังเนาะ ข้อยฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาของแอนนี่กะแอสตราเซเนกาเขาก็สิ เข้าไปที่แรกเขาก็สิให้กรอกแบบฟอร์มเนาะแบบฟอร์มในที่นี้หมายถึงว่า บ่แม่นข้อยกรอกดอกเขากรอกเขาก็ถามรายละเอียดว่าแพ้ยาหยังบ่ แพ้อาหารบ่มีโรคประจำตัวบ่กินเหล้าบ่แอลกอฮอล์บ่อิหยังจั่งซี้นะพี่น้องเขาก็สิถาม ข้อมูลส่วนตัวเราว่าซั่นซะพอถามแล้วก็ไป อันดับแรก เป็นไอ้เคาน์เตอร์น่ะเขาจะถามไอ้ที่ชื่อที่อยู่ยืนยันตัวตนเนาะ แล้วก็มานั่งเข้าคิวเนาะก่อนเข้าไปก็คนบ่ค่อยหลายดอกพี่น้องคราวเดียวก็แล้ว เพราะว่าเขานัดเป็นเวลานะของข้อยตอนข้อยไปนั่น9โมงเอ๊ยไอ้เที่ยง5นาทีเนาะ บัดนี้พอไปนั่งเสร็จไอ้บัดนี้หมอก็สิสอบสวนเรา หมอก็สิสอบสวนเราว่าเราแพ้อาหารบ่แพ้ยาบ่มีโรคประจำตัวบ่ คันบ่มีอิหยังบ่ผิดปกติอิหยังบัดนี้เขาก็สิให้ถามข้อมูลว่าไอ้เธอเป็นคน ประเทศใด ปากีสถานโน่นนี่นั่นหรือว่าประเทศอื่นๆเขาก็ลงในประเทศอื่นๆเนาะก็สิถามที่อยู่หยังจั่งซี้นะพี่น้องก็คือ ข้อมูลส่วนตัวเราล่ะแล้วก็ถามไอ้ เบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินสิให้โทรไปไสจั่งซี้นะพี่น้องก็ลงแล้วก็ พอเสร็จแล้วก็ ไปอีกหม้องหนึ่ง ไปอีกหม้องหนึ่งไปท่าเขาคิวฉีดเลยพี่น้อง เขาคิวฉีดก็ หมอเขาก็ ให้ไปนั่ง ไอ้ข้อยน่ะเข้าไปฉีดเลยเนาะไปแล้วก็ไปฉีดเขาสิ ก่อนเขาสิฉีดยาเนาะพี่น้องเขาก็สิบีบกล้ามเนื้อเราก่อนบีบ บีบ 2-3เทื่อมันเขาก็สิฉีดจึ๊กลงไป ตอนสิฉีด บีบจั่งซี้นะพี่น้อง จั่งซี้นะแบบอยู่กล้ามเนื้อแขนเรานี่บีบแบบจั่งซี้ แบบจั่งซี้แล้วก็ฉีดจึ๊กลงไปบ่มีความรู้สึกเลยพี่น้องตอนเขาฉีดลงไป มีความรู้สึกอยู่แต่ว่าบ่เจ็บอะนะ <laughs> แม้แต่อันเจ็บคือมดกัดก็บ่มีความรู้สึกเพียงแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันจึกลงไปแค่นั้นน่ะพี่น้อง เออมันบ่เจ็บดี <laughs> บอกน้องเจสสิก้าว่าบ่มีความรู้สึกอิหยังเลยฉีดยาอิหยังคือบ่เจ็บเลาว่า เลาว่าจั่งซี้นะบัดนี้อันพอฉีดแล้วหมอก็ว่า ฉีดแล้วก็ให้ไปนั่งอยู่ รถ จัก15นาที จังเมื่อเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะอันอย่าฟ้าวขับรถเมื่อจั่งซี้เนาะแล้วเขาก็ย้านเอฟเฟกต์อิหยังจั่งซี้เนาะ บัดนี้ภายใน28มื้อคือเริ่มจากมื้อที่4ไปเนาะข้อยก็สิมื้ออื่นนับแต่มื้ออื่นไป มื้ออื่นไปฮอด28มื้อเนาะ20 28มื้อว่า มันมีอาการหยังบ่คืออาจจะมีผื่นขึ้นมีไข้มีตัวร้อนอิหยังบ่จั่งซี้เนาะค่ะสมมุติว่ามีปุ๊บนี่ให้รีบโทรไปบอก GP ก็คือไปหาไอ้หมายเลข GP ก็111เนาะโทรไปเว้าให้เขาฟังว่าเป็นอาการจั่งซี้จั่งซี้เขาก็สิมีคำแนะนำหรือว่าผู้ใดแพ้หลายเขาก็สิเฮ็ดอิหยังต่อไปก็บ่รู้นะพี่น้องก็ถือว่า ก็ดีอยู่นะพี่น้องไอ้ วัคซีนตัวนี้ก็คนก็ฉีดหลายเนาะประเทศอังกฤษก็มีของไฟเซอร์แล้วก็แอสตราเซเนกา แอสตราเซเนกา <laughs> ก็บ่รู้ว่าเขาสิเลือกฉีดไฟเซอร์กับไผแอสตราเซเนกากับไผเนาะแต่ว่าส่วนมากอะได้แอสตราเซเนกากับไฟเซอร์นี่แหละแล้วแต่เขตพื้นที่หรือเปล่าก็บ่รู้นะพี่น้องก็ถือว่ายังบ่มีอาการหยังคืนแรกที่ฉีดมาก็คือนอนบ่หลับพอน้องเจสสิก้าเลาไอ้ paranoid หรือเปล่าก็บ่รู้เลาเป็นนอนบ่หลับพุดๆลุกๆนั่งๆ ข่อยพอเลานอนบ่หลับข่อยก็นอนบ่หลับไปนำเพราะว่า ข่อยนี่เป็นคนตื่นไวพี่น้องคันหูยินเสียงกริ่งนิดๆหน่อยๆข่อยก็ตื่นแล้วนะเป็นคนหูเบา <laughs> เป็นคนหูเบานะ แล้วเนาะก็ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องก็ถาเบิ่งไปว่ามื้อนี้ไปฮอด28มื้อมันสิเป็นจั่งใดเนาะเบิ่งเจสสิก้ายังบ่ได้ไปอยู่พี่น้อง10นาทีล่ะเนาะเอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะมาทักทายคิดฮอดสุผู้สุคนเนาะ ช่องภาษาไทยก็บ่ได้ไปเฮ็ดเพราะว่ามัน ร่างกายมันบ่ได้เขาเอิ้นว่าร่างกายมันบ่ได้ มันบ่ได้เขาเอิ้นว่าอิหยังเนาะ คล้ายๆว่าอันมันบ่มีอารมณ์ สิได้เฮ็ดวิดีโอเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้สู่ฟังอะนะพี่น้อง เนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเว้าหลายมันสิยาวไปเรื่อยเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศเสียงนกเสียงหนูฮ้องเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ